อรุณเบิกฟ้านกกาโบยบิน ออกหากินร่าเริงแจ่มใส เราเบิกบานรีบมาเร็วไวยิ้มรับวันใหม่ยิ้มให้แก่กัน
เพื่อนๆพบหน้าพี่น้องพร้อมหมู่ต่าง
เป็นตาเหลือใจ อยากให้ผู้ใด ตอบมา
ได้หมอนได้หมอน
ถือดอกจำปา ยืนลอกละลวกลงเล่น ที่ด่านตมช่องเล็บจนตำรวจตมแนมหน้า เป็นจังได้น้อ สาวลาวเจ้าจังมา หรือบ่าวลาวใต้ จูงเข้าพาปันแล้วนะ จึงลบจึงลืมสัญญาคงลืมไม่ว่าเคยเป็นแฟนใคร สาวลาวใต้เฮ็ดบาปหัวใจ ของอายเธอเด้ คิดโทษผู้สาวปากเต เฮ็ดจังได้เด้ สิลืมได้ ไทยลาวเต็มที่เปิด AEC ติดต่อกันง่ายแต่เป็นยัง สัญญาณหัวใจ ผู้สาวลาวใต้ จังให้ไอรอ สาวลาวใต้เฮ็ดบาปหัวใจ ของอายเธอเด้ คิดฮอดผู้สาวปากเซ เฮ็ดจังได้เด้ สิลืมได้ ไทยลาวเต็มที่เปิด AEC ติดต่อกันง่าย แต่เป็นยัง สัญญาณหัวใจ ผู้สาวลาวใต้ จังให้ไอรอ วันนี้นอนกับหมอนเลยวันนี้ นอนตักคุณตาเมื่อกี้แต่เหนื่อยนะครับเหนื่อยเลยเอาหมอนมาเปลี่ยนหมอน ให้คุณตาร้องเพลงสองเพลงหลับนะครับ โอ้ยเนาะ
ติดคุณตา
ดูเลยครับนอนกับหมอนเมื่อกี้นอนตักตาตรงนี้นะเมื่อกี้
อ๋อ
แต่เหนื่อยตาสู้ไหวแรงค่อยใหญ่เนาะมานอนตักเลยเอาหมอนมาลอง นอนกับหมอนเลยรู้
สบายแล้วสิ
เห็นหมอนมาลุกขึ้นมาดูแป๊บหนึ่งขึ้นตัวนอนลง
สบายเลย
ทับหมอนนอนหลับกันเลยก็นี้ โอ้บ่ธรรมดาเด้อสงกรานต์นี่
ชอบให้คนเอาอกเอาใจ
อืมใช่
ขี้อ้อน อยากให้คนเล่นด้วยนะคะชอบมีเพื่อนเล่น ผู้บ่าวใหญ่ ผู้บ่าวใหญ่นะคะผู้บ่าวใหญ่ ท่านอนนะ หลับสบายเลย เล่นมาแต่เช้าเลยได้เวลานอนแล้ว มีความแอบลืมตามาดูว่าใครถ่ายรูปเรา สบายเขาแหละ ครั้งแรกของการนอนหมอนของสงกรานต์นะคะ รีวิวแป๊บหนึ่งนะคะ โอ้โหสงสัยต้องขนที่นอนมาให้แล้วอะไรนี่ หลับสบายปิดปกติถ้าไม่เห็นน้องอ้อมยืนแบบนี้ลุกขึ้นมาแล้วนะคะถ้านอนกับดินแล้วแบบ เห็นว่ามีคนมายืนอยู่อย่างเงี้ย เขาก็จะลุกขึ้นมาเล่นกับเรานะคะแต่ว่ารอบนี้เขามีหมอนนะคะหลับสบายลืมตาขึ้นมาดูแต่ก็นอนต่อได้ ดูนะคะ
โอ้ตื่นแล้ว สาวเล่าใต้เหตุบาปหัวใจ
ตื่น เขาไม่ลุกหรอกพ่อ
เพราะไอ้เธอน้อง
เห็นไหมพอหลับอีกแล้ว
ต่อละ
ไม่เคยเห็นหนูเข้ามาในข้องไง มีความปล่อยแก๊สให้ดมอีกนะคะ กินแล้วก็นอน นอน ผ้าห่มไหม แม่ ไม่อยากตื่นไม่อยากตื่น ไม่อยากตื่นดูนะคะว่าจะเป็นยังไง เห็นเรายืนอยู่แบบนี้จะตื่นขึ้นมาไหม
นอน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 
โอ้ตื่นตื่นตื่นจริงด้วย
สาวเล่าใต้ บาปหัวใจ
มานอนแล้วมานอนแล้ว
ของอายเธอน้อง สัญญาที่ด่านตม
จะไก่หยังเจ้า
ช่องเมฆว่ารอ บ่มีค่า
เราดูนะคะเราดูปฏิกิริยาของน้อง
ลางานเมื่อบาน
แม่ ขอผ้าห่มหน่อย
ปากเตคราวนั้นนัดวันกลับมา ถึงมาอุบล คนคอยสัญญา
มีหมอน มีหมอนต้องมีผ้าห่มนะคะ
ที่เป็นมา ทำใจ
เอ็นดู
ก็ดนพอได้
เอ็นดูตากับหลานนะคะ
ที่ผูกหัวใจเข้าไว้ด้วยกัน สาวลาวข้ามมาทำงาน ที่ร้านอาหาร ได้เคียงไกล คือลืมไว้เท ไปแล้วบอกแค่บ่ทูบ่ลาย คิดฮอดโทรหา เป็นตาเหลือใจ จักให้ผู้ใด ตอบมา คือดอกจำปา ยืนโลกลอลวกลงเหล็ก ที่ด่านตมช่องเม จนตำรวจตมแนมหน้า เป็นจังได้น้อ สาวลาวเจ้าจังบ่มา
โอ้ยลมเย็นพัดสบายนะคะ
หรือบ่าวลาวใต้ จูงเข้าพาฟ้าแล้วนา จึงลบจึงลืมสัญญา คงลืมไปว่าเคยเป็นแฟนใคร
อืม
สาวลาวใต้เฮ็ดบาปหัวใจ ของอายแต่เด็ก คิดฮอดผู้สาวปากเซ เฮ็ดจังได้เด้จะลืมได้ ไทยลาวเต็มที่เปิด AEC ติดต่อกันง่าย แต่เป็นหยัง สัญญาณหัวใจ ผู้สาวลาวใต้ จังให้ไอ้ลอ อะไรนั่น สาวลาวใต้เฮ็ดบาปหัวใจ ของอายแท้เด้มานอนนอนนอนเลย คิดโทษผู้สาวปากเซ เฮ็ดจังได้เด้ จะลืมได้ ไทยลาวเต็มที่เปิด AEC
ตาหาเห็บให้ตาหาเห็บให้ลูก
ติดต่อกันง่ายแต่เป็นหยัง สัญญาณหัวใจ ผู้สาวลาวใต้ จังให้ไอ้ลอ
หลับแล้ว